สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้พี่ขวัญจะมาให้ไอเดียพวกเราเวลาเราเจอลูกค้าที่ชอบบอกว่าขอแบบสั้นๆได้ไหมไม่เอายาวๆชอบสั้นๆนะคะ แต่ใจเราเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำให้ลูกค้าได้แบบประกันที่ยาวขึ้น ลูกค้าจะได้ผลประโยชน์ที่ดีขึ้น ตัวเราเองก็ได้ผลประโยชน์ที่ดีขึ้นเช่นกัน วันนี้เราลองไปดูค่ะว่าเทคนิคแบบไหนไอเดียแบบไหนที่จะบิดไอเดียลูกค้าให้ลูกค้าทำแบบประกันจากสั้นเปลี่ยนเป็นยาวขึ้นค่ะ
หลายคนอาจจะเจอแบบว่าเออลูกค้าชอบออมสั้นๆน่ะนะคะชอบแบบ สิบห้าทับหก สิบห้าทับหกคือ
คุณอ้อมคุณอ้อม
คือไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราไม่ขายนะคะแต่วันนี้เราต้องเข้าใจว่าพอเราไปดูในโครงสร้างนะคะว่าเออผลประโยชน์ตัวแทนหรืออะไรบางทีเราขายเราก็ต้องได้สมน้ำสมเนื้อเนาะเทคนิคที่ตัวมันเองใช้บิด ใช้บิดเวลาลูกค้าบอกเอาสั้นๆนะคุณขวัญเอาสั้นๆนะเอาแบบ สิบห้าทับหกเอา สิบสองทับหกเอา สิบแปดทับสิบ ไม่เอายาวๆขวัญจะใช้การเขียนตารางตัวนี้ค่ะ ตารางตัวนี้สมมติอันนี้เป็นเคสที่ลูกค้าจะออมปีละ ห้าหมื่น นะคะแล้วก็จริงๆเขาต้องการ สิบห้าทับหก นะคะเราก็จะบอกเขาว่าได้ค่ะ สิบห้าทับหก แล้วก็เปรียบเทียบให้เขาดูแล้วสุดท้ายอะเราก็บอกเขาว่าวันนี้ค่ะเงินก้อนเดียวกันเลยถ้าลูกค้าส่งแบบ สิบห้าทับหก เขาได้อะไรนะคะ ถ้าเขาส่งแบบ สิบแปดทับสิบ ส่งสิบปีนะคะเขาจะได้ทุน สามแสนหกหมื่น ครบสัญญาเขาได้ เจ็ดแสน แล้วเขาลดภาษีได้แค่ลดภาษีได้แค่สิบปี แต่ถ้าเขายืดออกไปอีกสักสิบห้าปีนะคะเป็นอ่าอันนี้โทษทีเขียนผิด ยี่สิบสองทับสิบห้า นะคะเขาได้ทุนเพิ่มนะคะเงิน ห้าหมื่น เท่าเดิมเลย ได้เงินครบสัญญาเพิ่มแล้วลดภาษีได้ยาวขึ้นว่า แล้ววันนี้ถ้าเขาทำ ยี่สิบห้าทับยี่สิบ คุ้มสุดๆเลยเพราะว่าเงิน ห้าหมื่น เท่ากันแต่ถ้าเสียชีวิตได้ เจ็ดแสน กว่า ครบสัญญาได้ล้านหกและลดภาษีได้ยี่สิบปี วันนี้ค่ะการซื้อแบบยาวข้อดีก็คือว่าถ้าคุณเน้นลดภาษีนะคุณซื้อปุ๊บคุณลดภาษีได้ยาวแต่ถ้าคุณซื้อแบบสั้นนะคะซื้อแบบหกปีพอจบหกปีคุณต้องซื้อเล่มใหม่นะคะและต้องซื้อในอัตราเบี้ยของอายุที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคุณเสียโอกาสแล้วนะเพราะคุณซื้อเบี้ยแพงขึ้นสองสิ่งที่น่ากลัวคือถ้าช่วงนั้นคุณมีโรคประจำตัวความดันเบาหวานไขมันคุณโดนเพิ่มเบี้ยแสดงว่าคุณขาดทุนสิบอีก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าตั้งใจว่าเงินก้อนนี้จะออมไว้เกษียณตอนนี้คุณลูกค้าอายุสามสิบห้าเองอายุสามสิบสามเอง คุณลูกค้ายังต้องทำงานอีกไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอะค่ะ เราดูเป็น ยี่สิบห้าทับยี่สิบ ดีไหมคะเพราะว่าจะได้ทำวันนี้แล้วลดภาษีได้ยาวไปเลยนะคะทุนชีวิตก็ได้สูงกว่าครบสัญญาก็ได้มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นตารางนี้ค่ะพอเทียบปุ๊บเชื่อไหมคะลูกค้าก็เอาแบบยาวทั้งหมด <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเงิน ห้าหมื่น เท่ากันน่ะ นะคะแต่ได้ผลประโยชน์ที่แตกต่างกันเนาะซึ่งถ้าหลายคนเห็นไอเดียวันนี้ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยขวัญก็จะ ขายแบบไม่ได้ยัดเยียดลูกค้านะคะ ขายโดยการ วาดภาพนะคะ แล้วก็ไปนั่งในใจลูกค้า แล้วก็ดูว่าลูกค้ากังวลอะไร
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการขายไอเดียบิดจากแบบสั้นให้เป็นแบบยาว จะเห็นว่าเมื่อเราชี้ให้ลูกค้าเห็นผลประโยชน์ของตัวเขาเองค่ะ พี่ขวัญเชื่อมั่นค่ะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็อยากได้ผลประโยชน์ที่ดีขึ้น และลูกค้าก็จะตัดสินใจฝากยาวขึ้นค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปทดลองใช้กันดูนะคะ